สวัสดีครับ สวัสดีชัน channel ครับผม สวัสดีกัน 7:45 นาทีครับผม ตอนนี้ก็ถึง แยกโรงเบียร์ไทรน้อยแล้วครับ วันนี้เอากระบะมาเผื่อได้ขนท่อขนอุปกรณ์กลับครับผมทำงานครับวันนี้วันหยุด ก็เลยกระบะมาได้วันหยุดนักขัตฤกษ์ ดีเช้านี้ก็แดดแจ่มอยู่ครับ แต่บรรยากาศตอนเช้าๆบ้านก็มีหมอกครับหมอกลงแล้วก็ อากาศรู้สึกว่าจะเย็นๆนิดนึงเนาะกำลังเย็นสบายๆอาบน้ำเย็นสบายๆเลย วันนี้ไปทำงานก็น่าจะมีเพิ่มปลั๊กอีกหนึ่งจุดครับหน้าบ้านด้านต่อมแล้วก็ ร้อยสายให้เสร็จครับปิดฝาบล็อก จะส่งงานวันนี้ เล่นเกมมาหลายวันแล้ว ไม่ส่ง เพราะว่าส่งมันใกล้กันเกินไปเนาะงวด2งวด3แล้ววันนี้ว่าจะส่งแล้วก็จะไป หาตำแหน่ง ดวงไฟบ้าน หลังแรกครับบ้านคุณเตยไว้ให้เขา แล้วก็เก็บข้าวของเครื่องไม้เครื่องมือเรากลับบ้านครับเพราะเดี๋ยวช่างกิจก็ไม่อยู่แล้วก็ฉาบเสร็จเขาก็จะไปไม่มีใครเฝ้าแล้ว เราก็น่าจะเคลียร์ของเราออกให้หมดครับปิดฝารางปิดตู้ปิดอะไรแล้วก็สำหรับสายก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนั้นก่อน ก็คงจะประมาณนี้ครับงานวันนี้ก็น่าจะทั้งวันอยู่หรืออาจจะครึ่งวันก็ได้มันไม่มีอะไรมากมายครับ ปิดฝาบล็อกก็มาสัก30 นาทีก็น่าจะเสร็จข้างล่างไม่ถึง30 นาทีด้วย ก็ตัดรางปิดฝารางกับแค่วางฝาไปเฉยๆไม่ต้องยึดไม่ต้องอะไร เอาร้อยสายลง มีสาย2ชุดเองใกล้ๆ ก็น่าจะพอ เพราะว่าดวงไฟก็ มันได้ตำแหน่งแล้วครับตำแหน่งตั้งแต่ตอนที่ วางท่อครับเดินท่อสายไฟวางบล็อกไฟไว้ก็คือตำแหน่งใกล้เคียงกันอยู่แล้ว เราแค่ขึ้นไปวัด ห้องเล็กๆไป ห้องละ3 ดวง4 ดวงเอง ง่ายๆครับหาตำแหน่งนิดเดียวเองออกจากผนังมาก็พอแล้วระยะห่างช่องไฟของดวงไฟ แค่นั้นก็โอเคเลย มาเดี๋ยวครับไปเจอกันที่หน้างานครับผมถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะถ้าไม่เปิดเพลงเสียงดังกันก็อาจจะได้ถ่ายให้ดูอยู่ครับ วันนี้วันหยุดนะ <laughs> ถนนโล่งดีมากเลยครับได้เต็มที่เลยตอนนี้มาถึงเมืองทองแล้วแป๊บเดียวครับ10 20 กว่านาทีจากแยกไทรน้อยมาถึงเมืองทอง27 28 นาทีถือว่าเร็วอยู่ ไม่แต่ว่าไม่โล่งเท่าวันที่5ครับวันที่5นี่โล่งมากเลย ครับผมก็พักเที่ยงครับผมก็ดีเสร็จหลังโน้ตครับจะขึ้นมาวาดไฟหลังนี้ วาดดาวไลท์ไว้ให้เขาดูครับเดี๋ยวเสร็จก็จะกลับแล้วขนของขึ้นรถเรียบร้อยแล้วครับ ไงเปิดเพลงกันลืมแต่เพิ่งจะปิดเพลงกันเลยไม่ได้ถ่ายให้ดูครับ เก็บบ้านโน้นก็เหลือแต่สายเมนครับพี่วัดสายเมนด้วยเดี๋ยวเสร็จนี่วัดสายเมน ก็น่าจะจบแล้วครับ มาพักเที่ยงกินข้าวกันครับผมวันนี้ห่อไข่ต้มไปหนึ่งแล้วก็ประชา ครับก็ กลับแล้วครับ บ่ายโมง 18 นาที เสร็จแล้วครับวาดรูปไว้ให้คร่าวๆ วาดดาวไลท์4 นิ้วไว้คร่าวๆครับไม่ได้ถ่ายให้ดูเลยติดเสียงเพลงครับ เปิดเพลงกันดังลั่นเลย หน้าบ้านข้างๆเขาถึงโวย เสียงดัง วันนี้สบายๆครับรถไม่ติดแล้วก็ขนท่อขนอุปกรณ์อะไรกลับหมดแล้วครับอุปกรณ์ท่อสายไฟ บันไดก็เข้าไปเก็บในโกดังไว้แล้วในสโตร์ อ๋อข้างนอกเหลือแต่รางครับตัดรางไว้แล้วว่าจะสั่งสายไฟมาร้อยเมนครับ วันอาทิตย์ไม่รู้จะฉาบทันหรือเปล่า ก็ดูแล้วจะไปโน่นไปนี่อีกช่างฉาบปูน เหนื่อยใจ รถเยอะมากซอยสายหยุดนี่ แล้วมอไซค์ น่าจะอีกสัก หลายวันอยู่ครับกว่าจะได้มา ถ้าสมมติว่าช่างฉาบเสร็จก็น่าจะเป็นวันเสาร์ครับมา เอาสายไฟแล้วก็จะมาเจาะ ยึดแหลกไว้เพราะวันอาทิตย์นะไม่รู้ว่าจะเจาะได้หรือเปล่าเพราะวันอาทิตย์จะได้ เอาพี่เล็กมาครับโทรบอกพี่เล็กแล้วแต่ว่าพี่เล็กบอกแต่เดี๋ยวให้คำตอบอีกทีว่าจะว่างไหมวันอาทิตย์ กลัวอย่างเดียวก็ฉาบไม่เสร็จ กับเจ้าของบ้านยังไม่โอ คือจะขึ้นสายทั้งสองหลังครับเพราะว่าเดี๋ยวปีใหม่มาไม่มีใครเฝ้าเดี๋ยวหาย ขับกระบะกับขับมอไซค์ก็ดีคนละอย่างครับ กระบะถ้ารถไม่ติดเหมือนวันหยุดอย่างนี้มันก็โอเคอยู่ แต่เมื่อเช้าวนหาที่จอดรถโอ้ย ดีมีที่จอดอยู่บ้านข้างๆครับเป็นซอยเมนใหญ่กว้างหน่อยก็โอเคอยู่ แต่อย่างถ้ารถติดๆนะขับมอไซค์ดีกว่าครับขับกระบะอย่างนี้ก็ดีคือ นั่งสบายขับสบายไม่ต้องเกรงอะไรมากมายขับไปเรื่อย มอไซค์มันต้องระวังแบบ พลาดไม่ได้เลยครับ เร็วจริงแต่ ก็อันตรายเยอะกว่ากระบะเจ็บ แต่กระบะนี่ จะชนจะอะไรนี่คือมีสิทธิ์น้อยมาก ที่จะชนครับ เพราะเราขับข้างหน้าอย่างเดียวเราไปเลนเดียวแล้วก็โอเค แต่มอเตอร์ไซค์เราต้องซอกแซกซอกแซกไปบางทีเราวิ่งไปดีๆข้างหน้าจะเข้าซอกระหว่างสองคันนะ บางทีเขาเบียดเข้ามาหากัน หลบหลุมหลบอะไรนะเราก็อันตรายของเรา
ย้อย คิดถึงจริงๆ
วันนี้โล่งมากเลย หยุดนักขัตฤกษ์ ออกมา6 นาที ข้ามที่วิภาวดีรังสิตแล้วครับ จากหน้าบ้าน 7 นาทีถึงหน้าศูนย์ราชการ เร็วมาก เร็วจริงๆรถไม่ติดวันนี้นะ วิ่งได้ประมาณสัก70-80ครับก็โอเคอยู่ ไม่ถึง80แล้วนะ70 60 70ครับ หน้าศูนย์ราชการ ศาลปกครอง ข้างบนก็รถไฟฟ้าไปแล้วนู่นริ้วๆเลย รถไฟฟ้ามาหานะเธอ สะพานพระราม 4 ปากเกร็ด 17 นาที ถึงปากเกร็ด โอ้ สุดยอด บางบัวทองแล้วครับผม แป๊บเดียว 28 นาที บางบัวทอง ครับก็มาถึงบ้านแล้วครับ70 นาทีครับผม90 กิโลเมตร สวยมาก เมื่อวานเข้ามา เกลี่ยถนนครับว่าจะเทดินเอาลูกรังมาลงมาดันออก ไถให้มันต่ำลงไปกว่าเดิมบอกปรับถนน ไม่ได้ปรับ ไถทุกปีปรับต่ำลงทุกปีทุกปี มาเจอบอกว่า พื้นถนนยังชื้นอยู่ยังมีน้ำขังอยู่บอกไม่เท รออีก 2-3 วันเออแปลก ถนนสูงมาไถให้มันต่ำลงต่ำลง ไม่เข้าใจเหมือนกัน แล้วก็ไม่แจ้งล่วงหน้าด้วยนะ ว่าจะมาทำถนน ถ้าไม่มีคนอยู่พวกกระถางต้นไม้คงจะโดนไถไปหมด ไปถึงบ้านแล้วขนของลงเลยครับผม ครับผมก็มาเจอกันตอนเย็นครับผมมื้อเย็นเราก็นี้ครับหมอ มันน็อกครับ เหลืออยู่ไม่กี่ตัวเองกลับมามันน็อกก็เลยมันกำลังสลึมสลือก็เลยอัดฟิตไว้ อันนี้จะมาย่างครับผมขอดเกล็ดครับย่างขอดเกล็ดเผื่อเช้ากินไม่หมดอยู่แล้วครับคนเดียวนะ เช้าจะได้อุ่นด้วยการทอดครับ ตั้งเตาแล้ววันนี้ บนบ้านเขากินผัดหมี่กันครับเดี๋ยวผมก็จะ ทำส้มตำกับขนมจีนแล้วก็ปลา กินคนละอย่างกันมาแล้วนอนๆโน่นข้าวอยู่ตรงโน้น โรยให้แล้วไปกิน 5 โมงกว่าๆมาถึงก็ เอาอุปกรณ์ลงมาครับมาเก็บ นู่นเก็บแล้วท่อ ใกล้ไปนิดนึงครับท่อที่เราขึ้นมาเก็บเรียบร้อยแล้วครับออกจากรถเรียบร้อยแล้วจะเคลียร์รถ นอนเคลียร์มาจากทาง เดี๋ยววันเสาร์หรือวันเสาร์เธอวิ่งไปที่ทำงานอีกหนึ่งไปแว้นไปแล้วก็ไปเอาสายกลับมาครับวันอาทิตย์จะไป ติดสายเมนครับผมเดินสายเมนเนาะพาดสายเมนไปนัดวันอาทิตย์กัน ของอุปกรณ์ทุกอย่างก็ลงอยู่ข้างล่างนะครับ กระถางนั้นเป็นหอมแบ่งครับต้นหอมแบ่ง มันขึ้นมาแล้วมันน่าจะร้อนจัดมันใบมันหงิกปลายมันหงิก พวกนี้คือ จริงก็ผักกาดหินนะอันนี้พริกครับ2 เดือนละได้แค่นี้ ซื้อมาวันอาทิตย์ ตัวนี้หอม แดงหอมแขก เอาหัวมาปลูกก็ขึ้นอยู่ครับเด็ดใบเด็ดอะไรแต่นี่ครับไม่ค่อยจะขึ้นเลย เอาไอ้นี่มาหว่านลงแถวนี้ก็ไม่ขึ้นกับขึ้นช่ายกับนี่ หอมแดง อ่ะช่างมันเดี๋ยวย่างปลาก่อนครับผม หมักแล้ว หัวเขียวมาน่าจะได้กินแล้วครับ เกลือชูรสครับนิดนึงหมักแล้วล่ะแล้วก็ย่างบนเบาๆครับผมย่างเบาๆวันนี้ไม่เสียบไม้ แล้วก็เดี๋ยวเอามากอมาสับๆยำๆสับๆนิดนึง ไว้อีกทีหนึ่งเอาไปแล้ว ดูบนฟ้ากันนิดนึงครับผม10 ค่ำ เดี๋ยวย่างปลาก่อนครับ ครับก็เต็มตะแกรงย่างพอดีเลยประมาณนี้เนาะกี่ตัวเนี่ย2 4 6 8 10 2 4 16 18 21ตัว ไฟยังสูงหน่อยครับเดี๋ยวเอามากอมาสับก่อน ปล่อยไว้อย่างนี้เนาะ ย่างใจเย็นๆครับผมข้างบนเขาก็กินกันแล้วเดี๋ยวเราคนเดียวเมื่อกี้เอาไปเก็บกระถินครับผมกระถินแกงเด็ดเม็ดกระถิน เก็บมาแล้ว ทิ้งปลาไว้ครับผมเดี๋ยวมากลับปลากันนิดนึงเนาะ ไม่รู้จะเป็นเยี่ยงไรริ้วน่าจะสุกแล้วด้านนี้ ปิดแฟลชก่อน กับปลาครับผมกับปลานี่ตัวเล็กนิดเดียวจิตเลย ตำบักหุ่งปิ้งปลาโอ้สุดเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ย เปื่อย ปลามันนอกน้ำครับ มันน็อกขึ้นมาก็มันทั้งคืนนะที่มันโดนมันอยู่กับขี้โคลนเข้าอะไรนะ ติดเหงือกเนาะเละ ตัวไหนเละก็ไม่กินครับผม เอาลงไฟไป กลับได้ก็กลับกลับไม่ได้ก็ มาอยู่ตรงนี้ ไม่ได้ครับว่าจะอัดฟิตเมื่อวานก็โอ้ แต่มันยังคล่องแคล่วอยู่แต่ตอนนี้ก็เหลืออยู่ 7-8 ตัวก็ร่วงแล้วร่วงลงแล้ว มันเลยครับ ข้าวใหม่ปลามันหน้าหนาว กินคนเดียวซะด้วย บอกว่า <laughs> ทำกินเองทำยังไงก็ได้ไม่มีใครกินด้วย เอาให้เต็มที่ นี่ ไม่มีใครกินด้วยทำคนเดียวกินคนเดียวครับผม อันนี้ไฟหมดพอดีครับน่าจะได้จะสุกแล้วล่ะไอ้เรื่องสุกนะสุกแล้ว แต่ยังไม่กรอบไงเหมือนอย่างเงี้ยเปื่อย ได้อยู่ เหม็นหัวไม่หัวแล้ว เผาไป ชาปนะ ลองชิมดู ยังไม่เน่ายังไม่เปื่อยยังไม่มีกลิ่นเลย แต่มันอย่างว่าถ้าขอดเกล็ดพวกปลาเนี้ย ปลานาอย่างเงี้ยครับ เหมือนปลาช่อนนะภาพปลาช่อนนาเนื้อจะยุ่ยๆครับ ก็เคยกินปลาช่อนนาบอกเนื้อยุ่ยนะบอกปลาช่อนเลี้ยงไม่ใช่ครับปลาช่อนนากับพวกปลาทั้ง เรื่องของนาเองจะยุ่ยเนื้อยุ่ย แต่ถ้าเลี้ยงอ่ะเนื้อจะแข็งตักเลย อากาศยามเย็นครับผมเสียงก็ กระบองกระเบาลองไป ตัวนี้น่าจะหมอกลง เดี๋ยวซูมให้ดูอีกนิดนึงครับ ฟ้าแดงเจ้นเลย ก็จะประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวปลาสุกนู่นนี่นั่นแล้วก็จะขึ้นไปตำส้มตำกินข้าวครับผม เดี๋ยวถ่ายดูอีกชั้นหนึ่งเนาะวันนี้ก็ทำงานครับน่าจะวันเสาร์นั่นแหละ ถึงจะเข้าไป เคลียร์พื้นที่นิดนึงแล้วก็วันอาทิตย์ไปเอาสายครับนัดบ่ายเอาสายบ่ายก็น่าจะแบนไป สาย34 เมตร37 เมตรก็74 เมตรสองเส้นก็น่าจะใส่ได้อยู่เดี๋ยวอะไรไปรองรับเอา อาจจะเอาถังเอาอะไรไปใส่ ครับก็ <coughs> ไปเอาเม็ดกระถินมาก็แกะเม็ดกระถินครับ <laughs> แกะเสร็จแล้วแกะนิดนึงครับไม่เอาเยอะแล้วก็ปลาเราก็ใกล้จะสุกแล้วเหลือแล้วเดี๋ยวจะสุกแล้วล่ะ ย่างมันกรอบเลยครับมันย่องเลยเดี๋ยวขึ้นไปตำส้มตำครับหิวข้าวแล้ว นะเดี๋ยวเก็บปลาเก็บอะไรไปตำส้มตำกินข้าวข้างบนบ้านกันครับผมไม่กินข้าวแต่กินขนมจีนส้มตำใส่เม็ดกระถินแล้วก็ปลาย่าง Let's go โลดแซ่บๆเหมือนกันครับ นะครับเมนูเย็นเรามี หลายอย่างส้มตำ เป็นครัว
แตกอย่างนี้เลย ฉันแตก
ก็เดี๋ยวซื้อใหม่มันแตกมันร้าวอยู่แล้วตัวนั้นน่ะ
ต่อไปหัวมันจะแตกตามถังไป
มันร้าวมันลงไปจะครึ่งแล้ว
ใช่ใช่ใช่แล้วก็เหมือนที่
มีขนมจีนด้วยวันนี้ไม่มีข้าว
แหมมึงนี่
มาครับลงมือกันแล้ววันนี้ไม่มีกล้องไม่มีใครจับกล้องให้ด้วยครับตั้งกล้องก็พังไปแล้ว เราจะมีตัวเล็กอยู่ไม่รู้จะใช้ได้หรือเปล่า ขาดเลยคนเดียวไม่มีใครกินด้วยตะโมโนนแกงเมื่อเช้าไม่บ้านแกงอะไรนะ เมื่อเย็นเฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายของลูกขนมจีน จัดไปเอาจุกๆไปเลยวันนี้พรุ่งนี้นอนตื่นสายๆหน่อย โอ้ แม่กินส้มตำ
ไปเอาอะไร อะไร เห็นวิ่งไปเอาอะไร
นี่ไงกระถินนี่
โอ้โห นึกว่าตามที่สองคนนั้นไป
ตามไป
ไม่รู้ใครก็
เออ
ฮะ
มันนก มันนกมัน
จะไป ฟังพระสวดไม่ขี้เกียจ
ไปได้ฝากซองไป
มันต้องไปเผาเขามั่งรู้จักเผาไม่ไป
เข้ากี่โมง
3 โมง
ไหนพี่ชวน
ฮะ
พี่ชวนเหรอ
เออยิงนู่นยิงคุณใส่แว่น ใส่แว่นเล็กๆขาว
แม่ไป
นี่6:30เลยมา
พรุ่งนี้เขาเก็บ ซื้อน้ำมาแพ็คเท่าไหร่
ไม่รู้พี่อ้นซื้อ
ได้รับกับ4 แพ็ค100
ซื้อน้ำ1,000ไหมครับ
ฮะ
ซื้อน้ำ1,000
ซื้อน้ำแต่พัน
ซื้อน้ำ1,000ได้แค่นี้12 ขวด
เติมน้ำมัน
เติมน้ำมัน
เติม500บอกว่าเติมคนหนึ่งไอ้คมสันบอก หนูพี่ขอเบอร์หน่อย อยากจะไปทำงานด้วยถ้ามีงานก็เลยให้มันไป
แลกแลกมา
มันมาว่าพี่เอา1,000ได้2 แพ็ค
แถมน้ำมันมา สองแพ็คเนี่ยแหละ
อืม
ไอ้รับมันขาย400-600ขวดใหญ่ถ้าขวดเล็กก็เหมือนกัน400-600
ขวดเท่าไหร่มันขวด12 บาทมั้ย โปรโมชั่นไงแล้วปั๊มมันเปิดใหม่
ที่นั่นมันอะไรวะน้ำ ครับ
ยุ่งเยอะครับคันมาก เดี๋ยวขออนุญาตกินก่อน ครับผมตอนนี้ก็ข้าวเย็นเรียบร้อยแล้วครับหมดเลยครับปลา นั่งกินให้หมดเลยส้มตำครับผมก็เหลือไว้พรุ่งนี้ครับนะกินติดมือมากเลย กินข้าวปลาเดี๋ยวจะลงไปข้างล่างไปเคลียร์พื้นที่สักนิดนึงครับผม ก็ เดี๋ยว ขอตัวนอนขอตัวลาแล้วครับเดี๋ยวขึ้นมาอาบน้ำครับเสื้อทำงานตั้งแต่ เช้าแล้วครับยังไม่ได้เปลี่ยนโน่นนี่นั่นเดี๋ยวเคลียร์ข้างล่างก่อนนิดนึงครับผมเราเติม ก็จะประมาณนี้เนาะค่ำคืนนี้ครับผมก็ขอบคุณครับที่เข้ามาชมมาติดตามก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับผมเจอกันคลิปต่อไปพีต่อไปเนาะ โชคดีมีความสุขครับผมนอนหลับฝันดีครับผม สวัสดีครับ